โอ้ย
สวัสดีครับแฟนคลับอาจารย์ภูเมืองดอกบัวนะครับ
ใครจะไปส่งอะไรเนี่ย
วันนี้มาคุยกันหลังเกมมวย
ไป
ไทยเจ็ดสีก่อนนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเพิ่งจบลงไปนะครับโอ้โหวันฉลองนะครับผมก็เอาใจช่วยอยู่นะครับแต่ว่าก็มีแผลนับน็อกมาช่วยนะครับ
เสียเงินตัวนี้เวลามีเงินคือจะแหกปากร้องตะโกนเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรนะครับ
เงินครับ
วันฉลองเขาก็เจอใหญ่เจอยาวนะครับ
จัดการเลย
ก็มีปัญหาจริงๆนะครับ แล้วก็ไปพลาดโดนซ้ายก้านคอนะครับโดนนับแปดไม่งั้นรูปเกมคงจะสนุกกว่านี้นะครับคู่วันฉลอง มาดูมวยคู่แรกของรายการวันนี้นะครับ เจ้าจงสนั่น สามชัยวิเศษสุขนะครับ หรือเจ้าบุญเพ็งสามชัยวิเศษสุขมวยจากอุบลนะครับ
เออมานั่งนี่เลยจบ
วันนี้เจอกับทางด้านเมืองลาว
มันไม่มีผู้ใดฮักเจ้าเท่าข่อยดอก
เกียรติธงยศนะครับ หรือเจ้าเมืองลาวแสนสุขยิมนะครับ
กีฬาข่อยสมาทั้งที่ใหญ่ยังกระดัง
จากประเทศลาว
ข่อยกับรับผิดชอบ
เรทเปิดมาใหม่ๆนะครับ เมืองลาวเป็นต่อสิบเก้านะครับ
กีฬาผู้ใด
แต่ว่าขึ้นมานะครับไหว้ครูเสร็จออกมายกแรก
มาเนี่ย
เมืองลาวเป็นต่อห้าสามเจ็ดสี่รองแล้วนะครับ แล้วก็ไหลต่อไปที่เจ็ดสี่สองรองนะครับมวยคู่นี้
หวัง
โดยเป็นทางเมืองลาวที่เดินออกอาวุธได้หนักได้แรงครับเตะขาต่อยหมัดต่อยท้องสลับใบหน้านะครับออกอาวุธได้รุนแรง ทางด้านจงสนั่นหรือเจ้าบุญเพ็งก็ถอยตั้งรับออกอาวุธตอบโต้ไปเรื่อยๆนะครับราคาไหลต่อไปทางด้าน
นั่ง
เมืองลาวนะครับ ไหลต่อไปถึงห้าสองสามรองเลยนะครับ แล้วปลายปลายยกก็มีตัวเงินมาไหลรองนะครับไหลรองทางด้าน จงสนั่นนะครับไหลรองราคาก็เบียดพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาหมดยกสี่นะครับเป็นทางด้านเมืองลาวเป็นต่ออยู่ประมาณเจ็ดสี่สองรองนะหมดยกที่สี่เมืองลาวเป็นต่อนะครับ ออกมาก็เป็นมวยชิงดำนะครับ ยกที่ห้านะครับ เป็นทางด้านจงสนั่นครับขยันออกอาวุธครับวางแข้งปั้มตีนะครับ ออกหมัดแรกได้สูสีนะครับ แต่ว่าเหมือนผมบอกนะครับ ราคาหน้าเสือนะครับ ของทีมงานผู้จัดนะครับเปรียบเสมือนได้ต่อครึ่งลูกครับวันนี้เบียดมาก็กินนะครับ สุดท้ายนะครับ ราคาไหลต่อไปทางด้านจงสนั่นนะครับ หรือเจ้าบุญเพ็ง สามใจพิเศษสุขนะครับ ไหลต่อไปแล้วก็หมดยกห้ากรรมการก็รวบรวมคะแนนชูมือให้ทางด้านจงสนั่นเป็นผู้ชนะคะแนนไปนะครับ คู่แรกของรายการนะครับโอ้เหงื่อผมยังไม่หยุดเลยครับอูเอกเชียร์
แต่ในเวทีเนี่ย ให้มันต่อเดือนได้แล้ว
สุดคู่สุดท้ายนี่เชียร์แบบโอ้โห
ลองไว้กินไว้ ลองไว้กินไว้ไม่ออกตัว
สุดๆเลยนะครับลองไปทางเฟอร์รารี่ไว้นะ
แม่นคนอายุสามเองว่าหลังเงาอยู่
เหงื่อยังออกไม่หมดเลยครับ แล้วก็คู่แรกผ่านไปนะครับเป็นทางด้านจงสนั่นนะครับ
เขาสู้บ่ได้ไม่ สู้บ่ได้สภาพบ่ดีแต่ก่อนมันเคยเป็นแพ้ไหมก็ข่อยสิกล้าลอง
หรือเจ้าบุญเพ็งสามใจวิเศษสุข เป็นฝ่ายพลิกชนะคะแนนไปแล้วก็คู่นี้ได้ดูเดือดนะครับ ได้ดูเดือดประจำสัปดาห์
บอกมันบ่ต่อยช่องเจ็ดมึงพิจารณาตัวเอง
คะแนนสี่สิบเก้าสี่สิบแปด ทั้งสามเสียงนะครับ
ก็ข่อยจะลอง
พอมาถึงคู่ที่สองนะครับทุกคนต่างมองว่ามวยคู่นี้นะครับเป็นมวยที่ดูเดือด
เฟอร์รารี่มึงต้องให้
จะดูเดือดจะสูสีนะครับแลกกันมันจดนะครับ
สี่ไฟไม่เคยชนะเฟอร์รารี่แพ้
เพราะว่าเป็นมวยซ้ายหนักแรงทั้งคู่นะครับ แล้วก็ฟอร์มสด
มันเจ็บมันอย่างเนี่ย
เรทเปิดมาใหม่ๆนะครับ เป็นทางด้านต้มยำกุ้งนะครับ เป็นต่อที่ สิบเอ็ด แปด นะครับ แต่ว่าขึ้นมานะครับ ราคาไหลต่อไปทางด้านต้มยำกุ้งต่อ ห้าสาม เจ็ดสี่ รองนะครับ แล้วก็ไหลต่อไปที่ เจ็ดสี่ สองรองเลยนะครับ มวยยกแรก มวยคู่นี้นะครับการเกมการชกผ่านไปนะครับสองยกสามยกนี่ไม่ออกอาวุธกันเลยนะครับ มีเขี่ยขาออกอาวุธนานๆทีนะครับกรรมการก็เรียกมาเตือนนะครับ มีทางด้านต้มยำกุ้งซึ่งสูงยาวกว่าครับวางแข้งได้บ้างนะครับราคาก็ไหลต่อไปสองหนึ่งสามหนึ่งนะครับหมดยกที่สามแล้วมายกที่สี่นะครับเป็นทางด้านอัตชัยนะครับเดินเข้าหานะครับเดินเตะซ้ายต่อยหมัดนะครับแต่ว่าเจอทางด้านต้มยำกุ้งเนี่ยออกอาวุธหนักๆแรงๆทำเอาเสียอาการนะครับแล้วมีลูกล้มราคาไหลต่อยาวนะครับหมดยกที่สี่ใหม่ๆนะครับต้มยำกุ้งเป็นต่ออยู่ยี่สิบหนึ่งนะครับแล้วก็มีราคามีตัวเงินมาไหลรองนะครับมีเซียนไหลรอง เหลือสิบห้าหนึ่งยี่สิบรองนะครับเหลือสิบต่อยี่สิบรองสิบต่อสิบห้ารอง สุดท้ายไหลมาเหลือ สี่ต่อห้ารองนะครับแล้วก่อนปล่อยตัวยกที่ห้า ราคาไหลต่อไปที่แปดหนึ่งสิบรองนะครับขึ้นมาก็ ไม่มีอะไรครับอัตชัยเดินไปรับแข้งรับอาวุธแบบชืดๆกับมวยคู่นี้นะครับชืดๆทางด้านต้มยำกุ้งก็ชนะคะแนนไปขาดลอยนะครับ แบบที่ทั้งคู่ไม่เจ็บตัวนะครับไม่ว่ากันนะมวยคู่นี้ผ่านไปยกคู่ที่สอง ส่วนคู่ที่สามของรายการนะครับวันฉลองสิทธิ์ซ้อน้อง ไฟนี้ร่างกายมาดีนะครับแต่ว่าเสียเปรียบรูปร่างตัวเล็กกว่านะครับวันนี้เจอกับซีอุยสิงห์มาวิน เรทเปิดมาใหม่ๆนะครับ ซีอุยเป็นต่ออยู่ที่สิบเก้าไหลไปห้าสี่นะครับก่อนชกเนี่ยราคาไหลต่อไปที่ซีอุยเจ็ดสี่สองหนึ่งเลยนะครับหมดยกแรกราคาอยู่ที่เจ็ดสี่สองหนึ่งทางด้านซีอุยเป็นต่อนะครับมุมน้ำเงิน พอขึ้นมายกที่ สองนะครับมีตัวเงินมาไหลลองทางด้านวันฉลองครับช่วงไหลลองนะครับพอออกอาวุธไปกลางเวทีนะครับเป็นทางด้านซีอุยนะครับหัวแข้งซ้ายเต็มก้านคอครับ วันฉลองร่วงให้กรรมการนับแปดครับราคาไหลต่อยาวสิบต่อสิบห้ารองครับสิบต่อสิบห้ารอง แล้วหลังจากโดนนับแปดก็ไม่มีอะไรครับวันฉลองก็พยายามเดินเข้าหาแต่ว่าตัวเล็กกว่าเยอะครับวันนี้ต้านไม่อยู่ครับสุดท้ายก็พ่ายคะแนนให้กับซีอุยสิงห์มาวินขาดลอยนะครับคะแนนห้าสิบต่อสี่สิบหกทั้งสามเสียงนะครับ คะแนนห้าสิบต่อสี่สิบหกทั้งสามเสียงคู่ต้มยำกุ้งนะครับสี่สิบ เก้าต่อสี่สิบแปดสองเสียง แล้วก็สี่สิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ดเสียงหนึ่งนะครับคู่ต้มยำคู่ต้มยำกุ้งนะครับ แล้วก็คู่วันฉลองในคะแนนจบลงที่วันฉลองแพ้คะแนนนะครับขาดลอย สี่สิบหกต่อห้าสิบคะแนนครับแล้วก็ซีอุยสิงห์มาวินเนี่ยได้เป็นนักชกยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ไปนะครับ มาถึงคู่เอกของรายการนะครับคู่ไฮไลท์ครับว่าคู่นี้วัดดวงนะครับเพราะว่าสามคู่ผ่านมาก็บวกนิดหน่อยนะครับ มาเจอคู่ ทางด้านฤทธิ์ เทวดานะครับสอนนิพาพรนะครับ เรทเปิดมาใหม่ๆนะครับสิบเอ็ด แปดไหลไปสามสอง เจ็ดสี่นะครับฤทธิ์เทวดากับเฟอร์รารี่หนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ซึ่งเมื่อเช้านี้ฤทธิ์เทวดาก็น้ำหนักก็ลดเยอะนะครับรู้สึกมีอาการเหนื่อยหัน หมดแรงพอสมควรนะครับล้าพอสมควรเฟอร์รารี่เป็นน้ำหนักสบายนะครับสบายเพจเปิดมาใหม่ๆนะครับ เรทเปิดมาใหม่ๆนะครับเป็นทางด้าน ฤทธิ์เทวดานะครับฤทธิ์เทวดาเป็นต่ออยู่ที่เจ็ดสี่สองหนึ่งนะครับแต่ว่าพอไหว้ครูเสร็จขึ้นมายกแรกนะครับ ราคาไหลต่อไปทางด้านฤทธิ์เทวดาสามหนึ่งเลยนะครับสามหนึ่งห้าสองสามรองแล้วก็ไหลต่อไปที่สามหนึ่งสี่รองนะครับหมดยกแรกเนี่ย เป็นทางด้านฤทธิ์เทวดาต่อสามหนึ่งสี่รองนะครับอ่าถ้าราคานี้เรียบร้อยครับเข้าทางนะครับ ผมก็จัดรองจัดรองเป็นทีเด็ดครับมวยคู่นี้ที่จริงราคาเนี่ยมองดูไม่น่าถึงนะครับมวยคู่นี้เจ็ดสี่สองหนึ่งก็ยังน่ารองนะครับไม่ใช่ว่ามวยพลิกชนะมาแล้วมามาพูดครับผมก็ถือเป็นมวยที่เด็ดรองแต่แรกอยู่แล้วนะครับมวยคู่นี้ถ้าราคามาอย่างนี้นะครับเล่นมาสามคู่ก็แทบไม่ได้อะไรนะครับได้บวกนิดหน่อย ก็มาวัดดวงคู่นี้นะครับราคาสวยราคางามด้วยครับ ราคาเปิดมาอยู่ที่สามหนึ่งสี่รองนะครับผมก็รองห้าสองไปนะครับ ก็ลุ้นลุ้นหมดยกแรกนะครับทางด้านฤทธิ์เทวดาเป็นต่อสามหนึ่งสี่รองนะครับยกที่สองราคาก็ใกล้เคียงเดิมนะครับปลายยกเนี่ย เป็นทางด้านเฟอร์รารี่นะครับเดินขยับเข้าหาเล็กน้อยนะครับเดินขยับเข้าหาช้าๆแล้วก็วางแข้งปั้มตีนิดหน่อยครับราคาไหลรองนะครับเหลืออยู่ที่สองหนึ่งห้าสองรองนะครับพอยกที่สามเฟอร์รารี่ก็มาเร่งนะครับเร่งเร่งเร่งออกอาวุธเดินปั้มตีวางแข้งสู้กับทางด้านฤทธิ์เทวดาครับราคาพลิกกลับมาเสมอไหนเสมอกันแล้วก็เสมอทางด้านเฟอร์รารี่ครับ แล้วช่วงปลายๆยกราคาไหลต่อเฟอร์รารี่ประมาณเจ็ดสี่สองรองนะครับเฟอร์รารี่มาเป็นต่อนะครับพอยกที่สี่ขึ้นมาราคาก็มาเบียดนี่ครับราคาข้ามไปทางด้าน อ่า ซึ่งซึ่งคู่นี้นะครับหน้าตู้เขาเล่น ฤทธิ์เทวดาตัวเดียวนะครับพูดง่ายๆ หน้าตู้นะครับขาใหญ่อยู่ฤทธิ์เทวดาตัวเดียวนะครับแล้วก็ไหลต่อแล้วค้ำราคานะครับราคาจึงไหลข้ามไปทางฤทธิ์เทวดานะครับช่วงกลางๆยกสี่แต่ว่าช่วงกลางๆยกมาถึงปลายยกนี่เฟอร์รารี่ขยันนะครับเดินปั้มเดินตีจับตีจับแทนนะครับ ราคาจะหมดยกให้เป็นต่ออยู่ที่ห้าสองสามรองนะครับจะหมดยกใหม่ๆ พอหมดยกใหม่ๆนะครับไหลรองเลยนะครับไหลรองเป็นลักษณะชิงดำนะครับทั้งที่มองดูแล้ว เฟอร์รารี่ได้เยอะนะครับได้เยอะแต่ว่ามาเสียจังหวะแค่ปลายๆยกแรกแข่งกันนิดเดียวนะครับ ราคาไหลรองกลับมาอยู่ที่ ใหม่ๆนะครับ เสมอน้ำเงินห้าสี่รองก็ใหม่ๆแต่ว่าพอจะปล่อยตัวไปยกที่ห้านะครับราคาไหลต่อไปทางด้านเฟอร์รารี่สองหนึ่งนะครับสองหนึ่งห้าสองรอง แล้วก็ออกมาเป็นทางด้านฤทธิ์เทวดาเดินเข้าหาครับวางแข้งซ้ายติดบังนะครับตัวนี้ เป็นเฟอร์รารี่ที่ถอยตั้งรับยกแข้งขวาบังครับ ทางฤทธิ์เทวดาวางแข้งซ้ายติดบังหมดนะครับแล้วก็มีได้จังหวะล้มจังหวะเด้งเข่าตีแล้วก็ล้มคาเชือกนะครับจังหวะเดียวไหลต่อยาวนะครับ สุดท้ายนะครับเฟอร์รารี่ก็คุมรูปมวยนะครับคุมรูปเกมไว้หมดห้ายกนะครับไหลราคาไหลต่อขาด แล้วทางด้านเฟอร์รารี่ก็ชนะคะแนนพลิกล็อกไปขาดลอยพลิกไปพลิกมาครับดูเดือดสูสีครับมวยคู่นี้ผมก็ไม่อิ่มคู่นี้คู่เดียวครับลองแล้วก็มาบังกินเรียบร้อย สรุปแล้วนะครับ คู่แรกเป็นทางด้านจงสนั่นนะครับพลิกไปพลิกมานะครับเป็นรองห้าสองสามหนึ่งนะครับพลิกไปพลิกมาชนะคะแนนทางด้านเมืองลาวไปสูสีครับคะแนน สี่สิบเก้าต่อสี่สิบแปด สามเสียงนะครับแล้วก็ได้เป็นมวยคู่ดูเดือดประจำสัปดาห์นะครับมวยคู่นี้มาถึงยกคู่ที่สองนะครับต้มยำกุ้งพรพรบอลสุรินทร์นะครับกับอรชัยเงินกีฬาลำปางครับมวยคู่นี้ผิดคาดครับออกมาชืดชืดครับไม่ค่อยออกอาวุธกันกรรมการก็เตือนแล้วเตือนอีกนะครับสุดท้ายเป็นต้มยำกุ้งที่ออกอาวุธเยอะกว่านิดหน่อยครับ ประคองเกมเข้าป้ายไปคะแนน สี่สิบเก้าต่อ สี่สิบแปด สองเสียงนะครับแล้วก็คะแนน สี่สิบเก้าต่อ สี่สิบเจ็ด เสียงหนึ่งนะครับเป็นต้มยำกุ้งชนะคะแนนไป แบบชืดชืดนะครับส่วนคู่ที่สามก็วันฉลองสิทธิ์ซอนอนครับราคาเลทเปิดมาอยู่ที่ สิบเอ็ด แปดนะครับไหลไปสามสองนะครับแล้วก็ขึ้นมาก็ไหลต่อไปสองหนึ่งห้าสองรอง ยกสองก็มีตัวเงินมาไหลรองวันฉลองครับก่อนที่จะโดนเตะก้านคอนะครับโดนนับแปดหลังจากนั้นก็พยายามออกอาวุธนะครับวันฉลองวันนี้เจอตัวใหญ่เจอรุ่นน้องนะครับก็สู้เต็มที่สู้ได้ดีครับแต่ว่าพ่ายความใหญ่ความหนุ่มของทางด้านซีอุยนะครับวันนี้ซีอุยต่อยได้ดีเหมือนกันนะครับแต่ซีอุยก็ชนะคะแนนไปคะแนนสี่ สี่สิบหกต่อห้าสิบนะครับมวยคู่นี้ ซีอุยชนะไปห้าสิบต่อสี่สิบหกคะแนนแล้วก็ซีอุยได้เป็นนักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ไปนะครับและคู่เอกของรายการนะครับขึ้นมานะครับราคาเรทอยู่ที่ห้าสามเจ็ดสี่นะครับ เป็นทางด้านฤทธิ์เทวดาเป็นต่อขึ้นมาก็สามหนึ่งสี่รองเลยนะครับฤทธิ์เทวดาเป็นต่อยกแรก แล้วท้ายๆนะครับทางเฟอรารี่ก็ขยันออกอาวุธวางแข้งหนักๆเน้นๆนะครับเดินปั้มตีพลิกชนะคะแนนนะครับดูเดือดสูสีนะครับ สำหรับมวยวันนี้นะครับก็มาได้ลุ้นคู่สุดท้ายนะครับสามยกแรกไปก็บวกอยู่นิดหน่อยนะครับก็มาได้คู่นี้ คำว่าได้ผมก็ได้ไม่เยอะหรอกครับผมเล่นไม่เยอะเล่นคู่ละร้อยสองร้อยนะครับแต่ว่า มันก็เป็นการ ออกไป หาเงินนะครับได้กลับบ้านก็ดีไปนะครับแฟนคลับอาจารย์ผมคงจะมีบวกอยู่นะครับผมมองว่าน่าจะบวกอยู่ครับ แฟนคลับอย่าลืมร่วมแสดงความคิดเห็นบ้างนะครับว่าท่านเล่นอยู่ที่ไหนบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วสรุปแล้วพอได้กันไหมนะครับท่านนี้ก็ขอให้แฟนคลับอาจารย์ผมจงโชคดีร่ำรวยทุกท่านนะครับ พบกันอาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับ